สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเบียร์และ
Teacher Vilma.
วันนี้ครูเบียร์และ Teacher วิลมานะคะ มีกิจกรรมสร้างเสริมประสบการณ์มาฝากเด็กๆด้วยค่ะ
Okay, today, kids, we will have our new lesson. Okay, just listen to our teacher and we will discuss you a new topic for today.
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะครูเบียร์มีภาพปริศนามาให้เด็กๆช่วยกันทายด้วยค่ะ ว่าวันนี้ครูเบียร์มีหน่วยการเรียนรู้อะไรมาฝากเด็กๆนะคะ ก่อนอื่นเลยเด็กๆดูบนกระดานก่อนเลยค่ะ ว่าเด็กๆเห็นตัวเลขทั้งหมดกี่ตัวเลขคะ เรามานับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 เด็กๆนับได้กี่ตัวเลขคะ ใช่แล้วค่ะ 6 ตัวเลขเหมือนคุณครูเลย
Okay, so today, look at the board and let's find what picture will appear at the back of these numbers. Can you see the numbers here? How many numbers can you see? All right, very good. We have 6 numbers. I have 1, 2, 3, 4, 5, and 6.
เอาละค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มเล่นภาพปริศนากันเลยนะคะ ว่าแต่เราจะเริ่มเปิดเลขไหนกันก่อนดีคะ เด็กๆจะใจตรงกันเหมือนกับ teacher หรือเปล่านะ เรามาลองถาม teacher กันดูนะคะ Teacher what number do you like?
I like number 6.
ว้าว teacher เลือก number 6 number 6 เป็นหมายเลขอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ หมายเลข 6 เราลองมาเปิดดูกันเลยนะคะ ว้าว เด็กๆเริ่มรู้แล้วหรือยังคะ ถ้ายังไม่รู้เรามาเปิดหมายเลขต่อไปกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ต่อไปครูเบียร์ขอเลือกบ้างนะคะ ครูเบียร์ขอเลือกหมายเลข 3 แล้วกันค่ะ ลองเปิดดูนะคะเด็กๆ หมายเลข 3 จะเป็นรูปอะไรนะ หมายเลข 3 จะเป็นรูปอะไรนะ ว้าว
Wow.
เด็กๆเริ่มรู้แล้วหรือยังคะ ว่าวันนี้ครูเบียร์จะพาเด็กๆเรียนรู้เรื่องหน่วยอะไร ต่อไปเลยดีกว่าค่ะ เราจะเลือกเป็นหมายเลขอะไรดีคะ ให้ teacher เป็นคนเลือกมั่งแล้วกันนะคะ Teacher what number do you like?
I like number 4.
Four เป็นหมายเลขอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ หมายเลข 4 เดี๋ยวเราให้ teacher เปิดดูนะคะ
Okay. Let's see.
ว้าว โอ้โอ
Wow!
นี่คืออะไรนะ เราใกล้รู้ความจริงกันแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปครูเบียร์ขอเลือกเป็นหมายเลข
Teacher, what number do you like?
I like number one ว้าว number one เป็นหมายเลขอะไรคะเด็กๆ หมายเลข1นั่นเองเราลองมาเปิดดูนะคะ ว้า
Yay!
ว เด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ ถ่ายไว้ในใจ
Okay, two numbers left.
ก่อนนะคะ เหลืออีกกี่เลขคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เหลืออีก2หมายเลข หมายเลข2และหมายเลข5งั้นเรามาเปิดพร้อมกันเลยดีกว่าไหมคะ ได้ค่ะ
Okay, let's go.
Let's go ปิ๊ง เด็กๆเห็นรูปนี้เป็นรูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นรูปภาพของขั้วโลกเหนือนั่นเอง ว่าแต่ขั้วโลกเหนือแบบนี้มีอากาศยังไงบ้างคะเด็กๆ อากาศหนาวเย็นใช่ไหมคะ
All right, kids, can you see on the picture? This is what we call Iceland. Okay, the land of ice, meaning it is very cold.
ว่าแต่อากาศหนาวแบบนี้เราควรแต่งกายยังไงคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
Ta-da!
แล้วนี่คือการแต่งกายในฤดูหนาวของคุณครูนะคะ เด็กๆแต่งกายแบบนี้ไหมคะ หากมีอากาศหนาวในบ้านของเรา
All right, today, as you can see in our clothes, it's really cold. That's why I am using a scarf and a jacket.
และนี่นะคะคือการแต่งกายเบื้องต้นในฤดูหนาวนั่นเองนะคะ วันนี้ครูเบียร์ไม่ได้พาเด็กๆมารู้จักฤดูหนาวอย่างเดียวนะคะ ครูเบียร์ยังพาเด็กๆมารู้จักสัตว์ที่อาศัยอยู่ในขั้วโลกเหนือด้วยว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆอยากรู้แล้วหรือยังคะ ถ้าอยากรู้แล้วนะคะ เรามาเริ่มสัตว์ตัวแรกกันเลยค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัตว์ชนิดนี้เรียกว่าอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เรียกว่าหมีขั้วโลก หมีขั้วโลกมีสีอะไรคะเด็กๆ สีขาวเหมือนอะไรเลยคะ เหมือนหิมะเลยใช่ไหม ครูเบียร์จะให้หมีขั้วโลกอยู่ตรงนี้นะคะ
Okay, so today we will study about animals that live in cold places. Iceland is a cold place. And the first animal that we have is, what do you call this? All right, this is polar bear.
และต่อไปนะคะ สัตว์ชนิดที่2ที่ครูเบียร์อยากให้เด็กๆรู้นั่นก็คือ ติง เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ แพนกวิน ถูกต้องค่ะ ชนิดนี้เรียกว่าแพนกวิน เด็กๆพูดตามครูเบียร์นะคะ แพนกวิน วันนี้ครูเบียร์จะให้แพนกวินอยู่ตรงนี้แล้วกันค่ะ
Alright, so in Thai, it is penguin. In English, this is the same. This is penguin. Say it, penguin. Very good.
สัตว์ตัวที่3ของเราที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้นะคะ นั่นก็คือ วอลรัสค่ะเด็กๆพูดตามครูเบียร์นะคะ วอลรัส ถูกต้องค่ะ วอลรัสมีเขี้ยวที่ใหญ่มากๆเลย เด็กๆกลัวไหมคะ อ้าว ชุบ
Alright, the third animal that we have is what we call walrus. Alright, walrus. Okay, can you say that for me, please? Very good.
ต่อไปนะคะ สัตว์ตัวที่4ที่ครูเบียร์อยากให้เด็กๆเรียนรู้นั่นก็คือ ปิง อะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือแมวน้ำนั่นเอง ใครเคยเจอแมวน้ำแบบนี้ที่สวนสัตว์บ้างคะ เก่งมากๆเลย เขามีความสามารถด้วยนะ ใครเคยดูโชว์แมวน้ำบ้างเอ่ย
Okay, the fourth animal is what we call seal. Okay, seal. Seal. Okay, that is spelled S-E-A-L. Seal.
เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ สัตว์ชนิดที่5 นั่นก็คืออะไรเอ่ยคะ กระต่าย แต่เขามีชื่อเรียกของเขานะคะ นั่นก็คือกระต่ายออกสติกค่ะ เด็กๆพูดตามครูเบียร์นะคะ กระต่ายออกสติกค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ
Alright, so we have next what we commonly know, this is rabbit. But here, since we are talking about animals that live in cold places, this is called Arctic hare, or what we commonly know, rabbit.
และตัวสุดท้ายวันนี้ที่ครูเบียร์เอามาฝากเด็กๆนะคะ นั่นก็คือ เจ้าอะไรคะ สุนัข แต่มันไม่ใช่สุนัขธรรมดานะคะ มันคือสุนัขจิ้งจอกออกสติกค่ะ พูดตามครูเบียร์นะคะ สุนัขจิ้งจอกออกสติกค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ
All right, so the last one, the last animal that we have that live in cold places is what we call fox. Fox, okay? Say that for me, fox, or in term, it is called Arctic fox. Repeat that for me. Very good. Arctic fox. All right.
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้ครูเบียร์และ Teacher วิลมามีสัตว์ที่อยู่ในขั้วโลกเหนือ สัตว์พวกนี้นะคะจำเป็นต้องอาศัยที่ขั้วโลกเหนือเพราะมีอากาศที่หนาวเย็น เหมาะสำหรับสัตว์พวกนี้มากๆเลย เด็กๆคะ เรามาทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะว่า สัตว์เหล่านี้เรียกว่าอะไรเด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วนะคะ เริ่มจากตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวที่หนึ่งเด็กๆเรียกว่าอะไรคะ หมีขั้วโลก ภาษาอังกฤษล่ะคะ
Polar bear.
ตัวที่สองเรียกว่าอะไรคะ เพนกวิน ภาษาอังกฤษล่ะคะ
Very good. Penguin.
เก่งมากเลยค่ะ ตัวที่สามเรียกว่าอะไรคะ วอรัส ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ
The same, walrus.
เก่งมากค่ะเด็กๆ ตัวที่สี่เรียกว่าแมวน้ำ
All right.
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ
Seal.
เก่งมากเลยค่ะ ตัวที่ห้าเรียกว่ากระต่ายออคติก
All right. In English, Arctic hare or rabbit. Say rabbit. Very good.
เก่งมากค่ะเด็กๆ และตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้ สุนัขจิ้งจอกออคติก
All right. In English, fox or Arctic fox. Arctic fox.
เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเรียนรู้เรื่องฤดูหนาวในวันนี้ เด็กๆน่าจะได้อะไรไปเยอะมากๆเลย เด็กๆอย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังให้คุณครูได้ฟังบ้างนะคะ แล้ววันนี้นะคะครูเบียร์มีการบ้านมาฝากเด็กๆ ให้เด็กๆแต่งกายในฤดูหนาวในฉบับของเด็กๆ มาอวดคุณครูเบียร์ภาพน่ารักน่ารักนี้คุณครูเบียร์จะรอรับชมอยู่นะคะ
All right, so don't forget the lesson for today. This is interesting, right? Yes or no? Of course, yes. All right. So for your assignment, so you will have to take photo of your outfit like this, and then you have to send it on our line. All right, it's time to say
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะครูเบียร์กับ teacher หมดเวลาลงแล้ว ต้องขอลาเด็กๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
bye-bye.
ย